สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาค่าสูงสุดสัมบูรณ์กับต่ำสุดสัมบูรณ์ให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะหาค่าวิกฤตก่อนเลย โดยการ diff ฟังก์ชันนะคะ ได้ออกมากลายเป็น หกเอ็กซ์ กำลังสองบวก หกเอ็กซ์ แล้วก็ลบ สิบสอง นะคะ แล้วเราก็จับก้อนนี้เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็แก้สมการหา x ได้เลย ก็ถ้าเราดึง หก ออกมาก่อน จะกลายเป็น x กำลังสองบวก x ลบสองเท่ากับศูนย์นะคะ ถ้าเราย้าย หก ไปหาร หก ก็จะหายไป แล้วก็แยก สองวงเล็บนะคะ เราก็จะได้มาเป็น x บวกสองกับ x ลบหนึ่งจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ ศูนย์ เราจะได้ค่า x ออกมาเป็นลบสองกับหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเราไปเช็คว่าอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่า ก็จะอยู่งั้นเราก็ใช้ สอง เลขนี้ได้เลยเนาะอ่ะแล้วเราก็ลองเอาค่าของทุกเลขสี่เลขนี้ไปลองแทนในฟังก์ชันดู ถ้าเริ่มตั้งแต่ลบสี่ก็จะได้กลายเป็นสองคูณลบสี่กำลังสามบวกสามคูณลบสี่กำลังสองลบสิบสองคูณลบสี่นะคะ เราจะได้ออกมาเป็นลบสามสิบสอง แล้วก็แทนด้วยลบสองก็จะเป็นสองคูณลบสองกำลังสามบวกสามคูณลบสองกำลังสองลบสิบสองคูณลบสองนะคะ เราจะได้ออกมาเป็น ยี่สิบ แล้วก็แทนเลขหนึ่งก็จะเป็นสองคูณหนึ่งกำลังสามบวกสามคูณหนึ่งกำลังสองลบสิบสองคูณหนึ่งจะได้ออกมาเป็นลบเจ็ดแล้วก็สุดท้ายก็คือแทนเลขสองก็เป็นสองคูณสองกำลังสามบวกสามคูณสองกำลังสองลบสิบสองคูณสองนะคะ ได้ออกมาเป็นสี่แล้วถ้าเราเทียบค่าทั้งหมดเราจะเห็นว่าลบสามสิบสองต่ำสุดตัวนี้ก็คือต่ำสุดสมบูรณ์ ส่วน ยี่สิบ ค่าเยอะสุดก็คือสูงสุดนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคำถามก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะวันนี้